เกี่ยวกับเรื่องโดดหอโรยตัว Flying Fox ข้ามแม่น้ำ
ไม่ มันอ๋อ
Flying Fox เอ๊ยยังไงนะฮะ Flying Fox
เฮ้ยโหอันนี้หน้ามันนะเนี่ย
Flying Fox ก็จะเป็นไอ้รอกสำหรับข้ามแม่น้ำ
ครับ อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับ
เอาละแต่ว่านี่
เป็นเส้นสลิงเส้นนี้
เนี่ยเส้นสลิงเส้นนี้ใช่ไหมครับข้ามไปฝั่งนู้น
ใช่ครับ ข้ามไปฝั่งนู้น
แล้วก็ไปอยู่ฝั่งนู้นเลย <laughs> อ่า
แล้วก็จะมีแพ สำหรับไปล่องกลับมาไอ้ชักกลับมา
คือตอนนี้มันเล่นไม่ได้หรือวะ
เล่นได้ครับ
อ้าว
เดี๋ยวเราจะได้เล่นไหมครับเนี่ย
แต่เราก็ไม่เล่นไงเราก็ไปขับรถอะไรกันก่อนดีไหม
จะ ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะให้
มา
ไปที่
ดูโดดหอกันเลย
หอวัดใจ
ฮะ
นะฮะ
วัดใจ
วัดใจครับอันนี้และ
วัดได้กี่เซนนะ
ทำไมถึงวัดใจครับ
เพราะไอหอนี้สูง34 ฟุต
34 ฟุต
เป็นจุดที่คนทุกคนกลัวที่สุด ในจุดนี้
อ๋อ พี่กลัวปะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอ
แต่เราไปอย่างอื่นก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยไหม
อ้าวเหรองั้นอย่างนี้น่าลองเลยพี่อย่างนี้
งั้นเดี๋ยว เจอข้างบนแล้วต้องใส่อุปกรณ์แต่ทุกอย่างหลายอย่าง
อ้าวลงเชือกก็อย่างนี้ไม่ได้เลย ต้อง safe ว่างั้น
ลง ต้องมีพนักงาน safe ที่จะเจ้าที่
ไหนครับ
safe ด้านล่างมีเจ้าที่ safe ด้านบน
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อ
อุปกรณ์ของเรานี่
แล้ว safe นี้ใส่เงินได้ไหมครับ
อ๋อใส่เงินได้ฮะ รับรองได้เลย
อ๋อ
โอ้โห
หายห่วง
ไม่ใช่ safe อย่างนั้นพี่ก็ โอเคแล้ว
เพราะว่าเราต้องใส่ชุดสำหรับไปโดดหอลงมามีอุปกรณ์พวก
อืม
ก็คือ
carabiner
คาราเม
แบบ
figure eight
เนอร์คืออะไรครับ
carabiner จะเป็นตัว
คล้ายๆคาราเมลหรือเปล่า
คาราเมลแต่เอาไว้ทาหน้าได้ครับ
อ๋อ หน้าใครครับ
หน้าน้องเรา
อ๋อพี่จะบอกว่าหน้ามึงอะไรอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องขึ้นก็ได้ครับเฮ้ยเดี๋ยวรออยู่ข้างล่างนะหนุ่ม
อ้าวเฮ้ยพี่ ไหนบอกไม่กลัวไงเน้นเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เรื่องความปลอดภัยนี่ต้องสูงสุดครับ
สูงสุดเลยใช่ไหมแบบพลาดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
พลาดอะไรไม่ได้ครับ พลาดแล้วจะเป็นเรื่องเลย
อืม โอ้บุคลากรก็
โอ้ยเริ่ม
อบรมมาดีเลยว่างั้น
เฮ้ยมันสูงไปไหม เฮ้ยเฮ้ยเจ็บขาว่ะ ปวดขาว่ะรู้สึกแบบ
อันนี้จะ
แผลจำได้แบบเมื่อวานอะไรครับเนี่ยฮะ
ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์นะฮะในการ โดดหอ
โอ้เสียวดีจังเลย
โหเฮียละ
อย่าเพิ่งเรียนที่ขอบนะครับถ้ายังไม่ได้
ครับผม
safe หรือว่า เจ้าที่ยังไม่ได้ทำอะไรให้นะครับต้องใส่
ครับ
เฮ้ยแม่งสูงวะ
ชุดก่อนครับ ก่อนอื่น
ก่อนอื่นอ่
เดี๋ยวเราต้อง
แนะนำอุปกรณ์หน่อยพี่
อุปกรณ์ จะมีชุดนะฮะ สำหรับโดดหอ
ชุดสำหรับโดดหอ
ครับ
อย่างนี้
แล้วก็ถุงมือ
ใส่ยังไงเนี่ย
เดี๋ยว
ครับ
ผมใส่ให้อันนี้คือถุงมือแล้วก็จะมีอุปกรณ์พวก
ครับผม
ตัวนี้ carabiner ตัวนี้นะครับ
ตะขอ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
เรียก carabiner
carabiner อ๋อไอ้ตัวนี้นี่เอง
สำหรับเกี่ยว
กูว่ากูกลัวจริงแล้วเนี่ย
ตร งขอบตรงนี้นะฮะ
ครับ
figure eight สำหรับ โรยตัวลงไปนะฮะแล้วใช้ carabiner เกี่ยว
อ๋อสำหรับลูดลงเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
งั้น เดี๋ยวเราจะใส่อุปกรณ์แล้ว เราจะลองฝึกกันนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องกฎกติกาต่างๆนะครับ
ครับผม
มีคนเคยตกลงไปได้
นั้น ถ้าตกลงไปนะฮะก็เป็นเหลือแค่นี้ฮะใส่ปี๊บ
ครับ
แต่คงไม่เคยฮะ ถ้ามีอุบัติเหตุต้องปิดครับ
เฮ้ยแม่งสูงจริงว่ะ
ต้องเออ
คือไม่กล้ายืนเฉยๆอะต้องจับอะไรไว้ มันกลัว
<laughs> อันนี้เป็นจุดที่คนกลัวมากที่สุดคือ34 ฟุต
ครับ
เนี่ยนะ
นะฮะและ
ทำไมอยู่ดูจากข้างล่างมันแบบไม่
เหมือนกับไม่สูง
ชิว
แต่ว่าถ้าคุณไปยืนที่ขอบตรงนั้น
ๆฮะเอาเลยครับเอาเลยครับเอาก่อนเลยครับ
คุณจะมีและคุณจะมีความรู้สึกที่
เดี๋ยว
นั่นแต่ว่า
อ่า
ไม่เล่นได้ไหมอะ
ถ้าไม่เล่นถ้าเดินลงโดนปรับ500ครับกฎของที่นี่
เอาจริงว่าครับ
อ่า
จริงครับ
ชิบหายละตังค์ไม่พอ
งั้นก็ต้องโดดครับ
เอาละครับ
เออ
ครับ
มีปรับด้วยอ่ะเนี่ย
มีลงทางมีได้ลงทางเดียวนะพี่
อะไรเนี่ย
ได้ลงทางเดียวครับ
รีสอร์ทที่ไหนเนี่ยอ๋อลงได้ทางเดียว
ใช่ครับ
เออลงได้ทางเดียวอันนี้บันไดทาง
บนไดมันแพงว่างั้น
ขึ้นมาเขาเรียกบันไดวนขึ้น
ขึ้นอย่างเดียว
อันนี้ทางลงครับ
อ๋อ เหรอครับอืม
ครับ งั้นเดี๋ยวเราใส่อุปกรณ์ซะก่อนนะฮะ
เอาใส่ก่อนเลยครับ
ครับ ครับ เอาละ
ทำไมพี่ไม่โดดดูแล้วให้ผมอยู่ข้างล่างเนี่ยผมจะได้รู้ว่าโดดยังไง
อย่างนั้นจะไม่มีจะได้ไม่ได้ความรู้สึกไม่ได้ feel ตัวนั้น
ฮะ
ฟู
ต้องอยู่วันนี้
ไม่แล้วพี่เคยถามไหมว่าผมอยากได้
ใส่
feel นั้นไหมอะไร
ก็ลองดูสิครับ
ฮะ
ว่าคนที่กลัวความสูงแล้วถ้าอยู่บนจุดนี้แล้ว
ใครกลัวพี่ไม่เอามาทำ
อ่า
เห็นไหม
ไหม
เห็นไหมเริ่มแล้ว
ถ้าไม่กลัวความสูงเดี๋ยว เดินที่ขอบ
เอาแต่เอาก่อนเลยครับเชิญก่อนเลย
เดี๋ยวเราจะใส่อุปกรณ์ก่อนนะครับ
แล้วเชือกมันจะขาดได้ไหมครับ
เชือกตัวนี้รับน้ำหนักได้ประมาณ 2,000 กิโล
2,000เลยเหรอพี่น้ำหนักถึงไหมอะ
ทำมาจากอะไรครับเชือกฟางหรือเปล่า
ก็ควันเอา
แล้วรู้ได้ไงว่ามันปลอดภัยจริงอะไรอย่างเงี้ยเชือก
มีอายุการใช้งานเราจะเปลี่ยนทุกปี
นะครับอันนี้หมดหรือยังครับเนี่ย
ใกล้แล้วฮะ
นับแล้วใช่ไหม ใกล้แล้วครับเปลี่ยนอันใหม่ได้ไหมฮะ
ครับเพราะมัน หมดหรือ ซื้อไม่ทันแล้วครับ
ซื้อไม่ทันแล้วอันนี้หมดอายุแล้ว
ต้องสั่งตรงจากอเมริกา
ก็สั่งนะเดี๋ยวผมมาใหม่ก็ได้ติดไว้ก่อน
โอเคครับอันนี้
ครับ
อุปกรณ์ ได้แล้วนะครับ
รู้สึกขาสั่น
เข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราใส่อุปกรณ์ทั้งสอง
ขาเริ่มสั่นแล้วครับ
อันนี้อะไรครับไปปอกทุเรียนหรือเปล่า
เอาไว้ปอกทุเรียนฮะถ้าไม่กันไว้ทุเรียนจะบาดมือ
แล้วก็ อ๋อ
ตามมือ
โอเคแล้วก็เอาเปลือกทุเรียนมาฟาดหน้าผมอะไรเงี้ย
นะฮะ โอเคเดี๋ยว
ครับ
อ่าโอ้ยพี่อย่าเดินแรงดิเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวก่อนนี่รอดูก่อนครับรอ
เดี๋ยว
เราส่ง เราได้ไปพร้อมกันฮะอธิบายทีเดียว
เฮ้ย อย่า
มันน่าแกล้งนะอย่างเงี้ย
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ใส่
ฮะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมให้เกียรติพี่โดดก่อนเลยนะ
ไม่ต้องมาเกลียดกูเลย
<laughs> อ้าวในฐานะอาวุโสกว่าไง
เดี๋ยว
อุปกรณ์เริ่มมีปัญหาแล้วพี่
มัน ใช้ไม่ได้แล้วมันพันกันเยอะนะเนี่ย
ฮะ
มันโดดไม่ได้แล้วมั้ง
งั้นเดี๋ยวเอาไอ้อันเก่าแล้วกัน
เอาอันนี้ก็ได้อันนี้แหละพี่อันนี้มันยังไม่แน่นเลยอ่ะเอาเข้าไปอีกดี
เดี๋ยวพี่ใช้อันเก่าก็ได้
เอ้ยไม่เอาอันนี้แหละเอาอันนี้แหละ อันนี้ใหม่สุดใช่ป่ะใน สุดในรีสอร์ท
อื้อหือ
อ๋อซื้อมาประมาณสัก5 ปีแล้วมั้ง
ใหม่สุดนี่5 ปี
ถ้าเก่าก็10 ปี
อ่ะเสร็จแล้วเหรอพี่ต้องมา
เอาแค่นี้พอครับแค่นี้พอแล้วครับ
แน่นแล้วเหรอ แน่นอีกก็ได้นะพี่
ไม่พอไม่มีปัญหาอะไรฮะเดี๋
แม่งสูงกว่าเสาไฟฟ้าอีกบ้าแล้ว
ครับ
ยวพี่ จะลงไปให้ดูหนึ่งเที่ยวนะครับ
ครับ
ครับผม
นะ
พี่
หนึ่ง
ครับสเต็ป
ให้ยืนที่ขอบ
ครับ
พี่ยืนตรงนั้นได้เหรอ
ฮะเบรกอยู่ด้านหลังนะครับ
ครับ
ฮะ งั้นเวลานั้นให้เอนตัวมา ที่สุดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้สัก15 องศา
เฮ้ยแม่งไม่
สัก90 องศาได้ไหม
แล้วก็ 15 องศาครับ
15 องศาใช่ไหม
แล้วลงมาเบรกอยู่ที่มือเราด้านขวามือ
พี่สมมติว่าเราแบบมือข้างขวาเราหลุดไปทำไง
จะมี safety ด้านล่างเห็นไหมครับ
ฮะ
ฮะงั้นพี่จะลองดูเบรกที่เบรก
ไหนพี่ลองทำแบบให้มัน safety ทำงานดิพี่
ดึงหน่อยดึง
อ๋อ
ข้างล่างตึงข้างบนตึงตรงนี้จะเบรก
อืม
ฮะเราสามารถปล่อยมือได้หนึ่งสองสามไปละ
โอ้โห แม่งเจ๋งว่ะหน้ามันดิ
What the fuck
มัน สูงวะพี่ เนาะแค่นี้เองเป้ง
กลัวแบบมือสั่นน่ะ
ฮะ
กลัวแบบมือสั่นน่ะ
เหรอ
กลัวแบบว่าพอเรามันเบรกใช่ไหมแล้วมือเราสั่นแล้วแบบทำไงอ่ะแบบ
อ๋อ
มันไม่มีแรงจะกำเบรกอ่ะ
ฮะก็ไม่ต้องเบรกไง ง่ายนิดเดียว
แล้วนี่ยังไงก็เสร็จแล้วลงเลยปะ
พี่ ฮะก็แค่เนี้ย
เราลงเลยปะ
ฮะ
แล้วเราลงเลยไหม
เออคือเดี๋ยวพี่ก็เนี่ยลงทางเดียวเดี๋ยวพี่ก็
เดี๋ยว ต้องรอพี่เขาขึ้นมา
ฮะรอพี่เขาขึ้นมา
มาผมก่อนเลยมา
เอามันไปเชือด
มาผมเลยมา
มา
แล้วยังไงเราต้องทำยังไง ล็อก
ล็อก
มา
เดินข้ามเชือก
ข้ามเชือกมาก่อนครับ
ข้ามเชือกไหน
ถนัดขวาใช่ไหมครับข้ามเชือกมาทางด้านนี้ มือ
ยืนหันหลังเลย
เขาให้ยืนหันหลัง
เดี๋ยวเอาไอ้ยังไม่เสร็จเลยไม่ใช่เหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
แล้วยังไงแล้วยังไงจับยังไงครับจับอย่างนี้
มือกำ จับอย่างนี้ อยู่ด้านหลังเป็นเบรก
มือซ้าย
กึ่งกลาง
เฮ้ยพี่เดี๋ยวนี้มันไม่มีอะไร
กึ่งกลางหลัง แล้วมีแค่นี้ฮะ
พี่ปล่อยมือข้างซ้ายครับ
ปล่อยมือปล่อยจับตรงนี้อะครับ
มันมีแค่นี้แหละ
เบรกอยู่ที่มือคุณ
พี่มันจับไม่ถนัดอะมันจับเนี่ยนะ
จับตรงนี้แค่สั้นๆพอ
ตัวตำรวจอยู่ที่ข้างขวาครับ
พี่แล้วมัน
จับแน่นๆ
เฮ้ยแบบมันกลัวแบบมันหงายไปอะ
มันต้องหงายอยู่แล้วพี่
ต้องหงายอยู่แล้ว
ฮะ
อ่า เคยเล่นไหมเนี่ย
ไม่เคยอะ
นั่นแหละลองซะ
ยืนอยู่ตรงขอบครับ
เฮ้ยพี่เอาจริงอะ
จริง
จริงดิ
เราค่อยๆลงได้ปะ
ค่อยๆลงไม่ต้องใส่สามทีเหมือนพี่ก็ได้
ก็ค่อยลง
แบบไม่ใช่หมายถึงว่าค่อยๆแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยได้ไหม
ให้มันลงทีเดียวเลยพี่
ถ้ายิ่งยืนนานยิ่งกลัว
จริงอะเฮ้ยมันก็กลัวตลอดเลยพี่
ถ้ายิ่งยืนนานยิ่งกลัวครั้งแรกถ้าลงไม่ได้ก็จะ ความกล้าหายไป 50% ยืนยืนครับ
ไอ้ ไม่เอาได้ไหม
เฮ้ยค่อยๆไหนๆมาแล้วโอ้โหเรามาไกลพี่
เนี่ยเรายังไง
แหมแค่นี้
ยืนครับยืนยืนเอามือเกาะลูกกรงไว้
ยืนต้องยืนต้องยืน
เอามือเกาะลูกกรงไว้เอามือเกาะก่อนฮะ
ไม่กอดได้ไหม
ไม่เกาะก็ได้ยืนถอยค่อยๆถอยหลังทีละหนึ่งก้าว
เฮ้ยมันถ้ามันร่วงลงไปอ่ะ
ฮะ
ไม่ร่วงครับ
แน่ใจ
ไม่ล่วงมั้ง
ฮะ
พี่เอาจริงเหรอวะ
เดินถอยหลังครับ ถอยหลังครับ
ก้าวลงมาอีกขั้นนะ
ก้าวหนึ่ง
เฮ้ยมันข้ามไปแล้วนะ
อ้าวเริ่มแล้วพี่
อีกหนึ่งข้างอีกหนึ่งข้าง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวพี่เอา
เอามือไว้ข้างหลัง
ไว้ข้างหลัง
มือไว้ข้างหลังมือข้างนี้ไว้ข้างหลังครับ
กำไว้ข้างหลังแน่นๆกำไว้ข้างหลังแน่นๆเจ้าที่ก็จับอยู่เห็นไหม
เข่าตึงครับ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเอายังไงอะยังไง
เข่าตึง เข่าตึง
เขาตึง
ตึงแบบไหน
เข่าตรง
เอ้ยเดี๋ยวดิพี่
เข่าตรง
ตัวตรงนะครับ
ตัวตรง
เอ้ยเดี๋ยวมันก็ร่วงนี้
ตัวตรงครับไม่ร่วงครับ
ไม่ล่วงเขาดึงอยู่
เฮ้ยแล้วยังไงอะเราเอ็นเลยไปเลยเหรอ
ว่าเดี๋ยวค่อยๆเอ็นจับเบรกหลังไว้แน่น
เอ็นครับ
จับไว้แน่น
เอ็นครับเอ็น
ๆเอ็นเข่าตึงไว้เข่าตึง
เข่าตึงอีกครับ
พี่เอ้ย
ไว้ตัวตรงๆตัวตรงๆ
ตัวตรง
เฮ้ยขาอ่อนน่ะขาอ่อนจริงๆขาอ่อนจริงๆไม่เล่นได้ไหมเอาจริงๆอะเฮ้ยไม่กลัวจริงๆอะเอาไม่ได้เลยใช่ไหม
ขาอ่อนเลย ฮะ เฮ้ยก็เขาไว้พิชิตความกล้าพี่เอ้ยพิชิตความกลัวให้เรากล้าขึ้นพี่เข้าใจปะ
ไม่ได้ ฮะ เหรอ เฮ้ยไม่ได้แกล้งนะเนี่ย
เงยหน้าขึ้นดิ เออสูดหายใจลึกๆ
ลงได้แล้วเดี๋ยวจะรีแลกซ์ เข่า
เข่าตึงครับ
ครับ
ตึงครับเข่าตึง
ไม่ตึงได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับเอ็นครับ
ไม่ได้เพราะว่ามันจะเสียหลัก
เอ็นครับเอ็น
เอ็นตัวลงไปเอ็นไปเข่าตึงเอ็นนอนเข่า
เอ็นนอนเลยครับเอ็นนอนเลยเอ็นนอน
จริงอ่ะ
ตึงจริง
ลงไปเลยครับ
ปล่อยมือ
เข่าตึง
เข่าตึง
ด้วยปล่อย
เข่าตึง
ครับเข่าตึง
มือ
เข่าตึงอย่าตัวงอ
เข่าตึง
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อย่างนี้
พี่ค่อยๆปล่อยอันนี้นะ
ไม่ต้องใช้
ครับ
พี่ค่อยๆปล่อยนะแล้วผม
เด่น ค่อยๆปล่อยเข่าตึงเข่าตึงเ
เอ็นไว้นะ
เอ็นครับเอ็น
ข่าตึงเข่าตึงไว้
ได้นะ
เอ็นเลยครับเอ็น
เอ็นนี่เขา
ดันหัว
เอ็นครับ
อย่างงอตัวครับอย่างงอตัว
พี่เขาค่อยๆปล่อยพยายามงอตัวมองหน้า
อย่างงอตัวครับ
เก้าครับ
มองหน้าเข่าตึงไว้เก้าทีละหนึ่งเก้า
เก้าครับ เก้าสั้นๆนะครับ
ทีละหนึ่งโอเค
เข่าตึงไว้ครับเข่าตึงไว้
โถแม่งกระจอกว่ะ
เข่าตึงถูกต้องถูกต้องถูกต้องเข่าตึงไว้
เขาตึงเขาตึงกระจอกอะไร
เอ็นตัวลงไปอีกครับ
เอ็นตัวลงไปอีก
เห็นตัว ลงไป
เอ็นตัว
โอ้ยอะไรวะโอ้โหแม่งชิวอ่ะโอ้
ไว้ มือไว้ที่ข้างเอว
แค่นี้เอง
มือไว้ที่ข้างเอวมือไว้ที่ข้างเอว
ข้างเอวข้างเอวเอวเอวไหนวะเอว
แล้วก็
แล้วยังไงแล้ว
จะหยุดจะเบรกอ้าวเบรก safe safe safe
safe เฮ้ย
ปล่อยมือสองข้างได้ครับปล่อยมือ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ก็ลงไปเลยดิพี่
ปล่อยมือสองข้าง
พี่ก็แบบก็ปล่อยลงฮะ
ลองปล่อยมือสองข้างลองปล่อยมือสองข้าง
ลองปล่อยมือสองข้างแบบพี่
ไม่เบาไม่เอาไม่ปล่อย
safe ไปให้แล้ว
ไม่เอาว่ะไม่อยากปล่อย โถชิวอ่ะดูเห็นไหมโดดเลยเห็นไหม
โอ้โหชิวอ่ะแม่เป็นชั่วโมงเลยเป้ง
โหไม่เอาพี่
เป้ง
เออมาเอาเรื่องของมึงเถอะ
เก้าเก้าโอเค
เก้า
ว้าว
ช้าช้า
ก้าวถอยหลัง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 
โอเคมองกล้องครับ
ปล่อยมือได้ไหมครับ
อย่าเพิ่งเอ็นตัวเยอะขนาดนั้นฮะ
เดี๋ยว ใหญ่
โอเค
ขนาดนั้นพอดี
ให้มันสัก10 องศา
โอเคลอง
อ่ะลอง save ลอง save
save save save save
Safe safe
ปล่อยมือกลางแขนบินเหมือนนกเลย
ว้าย เป้ง เป้งไอ้เป้ง
กางแขนออกกางแขนออก
แม่งทำมาคุยเดี๋ยว เตะบอลแข่งกูเปล่า
เชือกอย่าจับเชือกจับที่คาราไมเนอร์
ครับ
ลอง
ลองกางมือแขนใช่ไหมฮะ
แบบสควอตจัมดูโดดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
ฮะ
โอ้ย
เฮ้ยเก่งจริงเอาหน้าลงดิวะ
เด็กเด็กเด็ก
เฮ้ยเก่งจริงเอาหน้าลงดิ
เอาหน้าลงเดี๋ยว
อ้าว
โอ้
ภาพสวย
เก่งจริงเอาหน้าไปลงดิกล้าเปล่าอ่ะกล้าเอาหน้าลงเปล่า
เอาหน้าลงเนี่ยเราเดินลงมา
เดี๋ยวหน้าคุณแตกไปเนี่ย
เอาตัวนี้ขึ้นไปเลย
ครับครับ
เอาหน้าลงเนี่ยสวย
โอ้เป้ง ไม่ไหวไม่ไหวพี่อ่ะ แก่แล้วกลัวหัวใจวายเหรอ คือต้องจับอันนี้ไปใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเอา โอเค
จับเชือกไปเลย
จับ จับเชือกไปเลยใช่ไหมฮะ
จับเชือกดีกว่านั่งลงครับนั่งลง
ค่อยๆนั่ง
อ่ะ ต้องค่อยๆนั่งใช่ไหม
ค่อยๆนั่งครับ
เหยียดเท้าเลยครับ
เหยียดเท้าลงไปครับไปเลยครับ
โอ้ โห เป้งเฮ้ย
พอแล้วจับตรงไหนครับ
จับใจสอง
เฮ้ยเดี๋ยวถอดแว่นดีไหมใส่ไปเถอะ เอา เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไกลจะเกิน แล้วยังไงนะ
ไปเลยครับ
เฮ้ยทำไมเชือกใกล้จะขาดเลยนั่น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะ เฮ้ยมัน เดี๋ยวก่อนดิ
จับสองมือเลยครับ
โอ้ โอ้อ้าว เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่เอา ไปได้แล้ว พี่ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หนุ่มช่วยกูด้วย
เป้ง
เดี๋ยวกลับก่อนเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาเอาค่อยมาเก็บตากแห้งไว้ก่อน
พี่ไปเฮ้ยเฮ้ย พี่ไปโอ้โห เฮ้ยมันนานไปแล้ว
เอาไป
โอเคพี่โห
ขอบคุณมากครับพี่
โคตรมันเลย
เป็นไงความรู้สึก
โคตรมันเลยแบบ
โคตรมันเหรอ
ครั้งหน้านี่แบบไม่เอาอีกแล้ว
เอาอีกสักรอบไหมเนี่ยเมียยังใส่ชุดอยู่เลยอ่ะโห
ไม่เอาแล้ว ฮะ
ถ้าถาม ว่าทุกคนรู้จักความกลัวไหม ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีประสบการณ์เกี่ยวกับความกลัวกันแทบทุกคน และจากประสบการณ์นอกประตูของผมในทริปนี้ ทำให้ผมเห็นข้อดีของความกลัว นั่นก็คือความกลัวทำให้ผมกล้าที่จะสู้กับความกลัว ขอเพียงแค่เรากล้าที่จะก้าวเท้าข้ามขอบเขตแห่งความกลัวนั้น เราก็จะไม่กลัว และหากเราเรียนรู้เปลี่ยนแปลงความกลัวให้เป็นพลังที่สร้างสรรค์ ก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ขอบคุณสวนศักดิ์สุภารีสอร์ทที่ทำให้ผมกล้าที่จะก้าวพ้นขอบเขตแห่งความกลัว
เฮ้ยมันกำลังพองอ่ะพี่ไปทำให้มันแตกทำไมอ่ะ ใส่ผักแบบ
ดูดิน้ำออกมาแล้ว ได้ข่าวว่าอุณหภูมิ 10 องศา ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว มือชากับขาชาไปหมดแล้ว ก็ฉันมันคนน่าเบื่อชอบพูดอะไรพร่ำเพรื่อ
ม่อนก็จะเป็น
แปลว่า
ภูเขาใหญ่ๆ
อ๋อภูเขาสายกลางอะครับ
ได้แล้วพี่ นั่นแหละกินไปทั้งใบเลยใช่ไหม
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วเฮ้ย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 โอ้โห
ไปเรื่อยๆเป็นพัน
โอ้ย ใครจะไปดอได้เราแบบนี้
ชัน
หรืออิมพอร์ต แม่เหรอครับอ้าว ฮัลโหลแม่เหรอแม่เองลูกแม่ไง
โอ้ยเดี๋ยวนี้แม่ไม่มีลูกแล้ว
อ้าว
มันหายไปหลายวันแล้วเนี่ย